มีของเฟสด้วย
ของเฟสคือ
ไม่รู้อะ
boss fight ด่านอะไรนะ mission Ship Graveyard
จิบเก็บยา
ที่ เขาเรียกอะไรนะ stage C เหรอ
ใช่ เนี่ย ตีปูเนี่ยแหละ
เก็บปูเพียบเลยนะก็ตีปูยักษ์นี่แหละ แวบมาแล้ว
นะนั่นไง
เร็วจังโผล่มาเร็วเร็ว
นี่นั่น เลย
ยิงเลสละ เฮ้ยเดี๋ยวติดบล็อกมัน เฮ้ยเดี๋ยว ติดบล็อกมัน อ๋อ ติดบล็อกมันปงเปงปงเปงปงเปง200
จริงไหมเนี่ย
300โอ้จะร้องไห้
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
ตอนมาดิมันบล็อกไอ้นี่แอดบล็อกเป็นค้าง
มันจะมีใช่ไหมบล็อกแรก
อะ อุ้ยหนีบ
ปูมันจะมีบล็อก
เฮ้ยโอ้โหจะปล่อยไฟฟ้าพอดีเลย หนีบ
พ่อแม่งถึกนะเนี่ยปู
เหนียวดิ ปูดีดปูดีด
นี่หนีบได้เหรอ
ดีดดีดกระเด้งไง
โอ้ย
ดูห่างๆอย่างห่วงแล้วกันเนาะโอ้ โดนตบไป2,068
โอ้ โดนใจขาดเลย
อ่ะบึ้ม
โอ้ย
โอ้มันจ้าซะเหลือเกินจ้าทั้งจอเลยเนี่ย โอ้แสงขาวโอ้โหท่า กำลังนอน
แม่งปูตัวเบลอเลย
ใหญ่กว่าตาลบะคิงแคปอีกวะเนี่ย
อะไรกันไม่ใช่
<laughs> มันใหญ่ทั้งคนเลยนะเนี่ย
เฮ้ยแต่มันคล้ายๆแบบปูที่ใส่ในส้มตำนี้นะ
โอ้
ฟิลนี้ครับ
แต่กล้ามมันใหญ่มากเลยกายข้างนึง
เฮ้ยนี่ได้เลโซเน่
กล่องเรียวเรานี่
เออ <laughs> ไม่ใช่นั่นจะบอกว่าเลโซน่า
เล เล เหมือนยี่ห้ออะไรนะผลิตภัณฑ์สักอย่างเหรอ กำกวมไว้
ไอเด็กเจ้าไฟนะ